สวัสดีค่ะพบกับช่องครูปอ ลําเพลิน OFFICIAL นะคะ
โอ้ย
เอ้า
สิกินหยังน้อบัดนี้น้อ
สวัสดีปันปันค่ะกับอีอ้วนค่ะสวัสดีพ่อพี่อานะคะสวัสดีพี่อาค่ะ
สวัสดี
เดี๋ยวยามถ่ายคลิปยังไงมึงเสียว มันมันบังดัง
มันเป็นหยัง
แล้วบุหรี่แม่
มันบังดังเด้สวัสดีจ้า
ฮะ
จองไหมดูแม่จองคือยังเล่าเนาะ
เธอสอนควบฉันบอกอ้วนสมบทอ้วนมันเป็นหยังเหรอ
อุ้ย
เป็นแม่ครัว
อ้วนแล้วเก็บขาย
แม่ปุกลุก
มีปัญหาอย่างก็คนอ้วนแท้
ปุกลุกมาหนูจะว่าซอยก่อนเลย สาวพจมานเธอคือว่าซอยฉัน
ฉันบอกแล้วว่าฉันนางเอกฉันว่าเป็นโตโกงพ่อสิกัดไผ
แม่หาคำเอลตัวโกงเขาไปคำเอล
เออ
โลกของคำเอวเออ
ห้ามข้ามใจหญิง
อุ้ยถาดตนคือปจำบ้านแห้ง
อันอ้วนแล้วมันผิดใครคะ
ว้า
ไปไปไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครคะ คนอ้วนน่ะ ถึงฉันอ้วนฉันก็เป็นพจมานที่สวยนะ
โอเคค่ะแม่ ไปหาทางเอารถเข้ามาก่อนค่ะ
กำลังศูนย์นะเนี่ย
รถนั่งถึงทันไว้
ไปนั่งมาขอสารพูนว่าเป็นทางไปส้นบุรีพุ่น
มันบ่ฮอด จับ GP
ทางไป บอกว่าทางไป
จับ GPS อยู่บ่ฮอด
บอกว่าทางไป บอกว่าทางไป
อืม
บัดไปไกลอยู่บัด
เดี๋ยวหัว
บัดขากลับติ
ขอตัวหลายๆค่ะมันหลุดอย่าหัวเห็นเพิ่นบอกกันนี่อย่าหัวเลย
หาทางกลับบ่พอ
ค่ะอะเอ้าอ่าได้ ฉันทายไปหมดค่ะ
ขอโทษนะคะลืมตัวไปหน่อยค่ะเอ่อเดียนเดียนลืมตัวไปหน่อยนะคะ
ฉันได้ไปหมดแล้ว เดี๋ยวเคลียร์เคลียร์ก่อนถอย
สีหนาดูยาย
ถอยเดี๋ยวนี้
ฮะ
เจ้ากล้าสีหนาวะ
หยุดนะ
บ่ได้นางเอกห้ามหยุดหยุดแบบผู้ดีนะหยุดแบบผู้ดี
อย่ามาอย่ามาล่อแรกกับฉัน
ถือไอ้ฉันดูฉันคือศูนย์ฉันอยากหยุมนะ
อย่าเวลานางเอก
ไปเอารถ
เอาโชเฟอร์อยู่โน่นค่ะ
พี่พี่ได้
เย็บ
นะเอากล้อง
ไปถูบ้านเลย
โอ้ย
เอามาทำอะไรตรงนี้ไปหาหิ้วน้ำมาฉันอาบ
เว
เอ้
ยหิวน้ำ
อ พจมานตาหญิงเล็ก
รุ่นนี้เขาว่าอาบหรอกนะ
เตรียมน้ำให้ฉันอาบหรือยังพจมานจะอาบน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้พจมานอันนั้นยังใช้กลาง
ปากปากเดียวดูใช่กลาง
ปากเบี้ยวได้ไหมอะ
ใช้เล็ก
ใช่เล็ก
เออ
ปากเบี้ยว
ใช่เล็ก
ใช่เหล็ก
เอ
เอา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 คือว่าจังซั่น
เพชรบึงกุยศิลามเลียงไม่แล้ว
เรื่องหยัง
ตั้งเลียงพจนา
พจนา
พจมาน
เรียกเรียกรถเขาก่อน
โอ้เปิด
ความรถเนี่ย
ควัก
ควักรถเตี้ยสาว
มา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 แม่นุ้ย
เขาสิเห็นบ่เขาจะด่า
บอกกับลูกเขาต้องว่ามุนว่ามาค่ะคุณลูก
เออ
คุณคำผานมาลูก
หนูว่านี่หนูว่าเปิดพัดลมให้แม่นะแม่หอนบ่บ่แบตสิเบิด
แม่รถ
เปิดตะจะควบจะควบเดินนะคะ
นี่แม่สิมาทางนี้แม่รถน่ะนี่สิมาเขาเนี่ยค่ะ
จะไม่ใช่ของเรา
แต่ก็มือก็เริ่มสั่ง
แต่ว่าบนเวที
เสิร์ชคุณแม่ขา
หัวแห้งเลย
แล้วเป้าหักไร
ฮักละตำกับว่าเป็นหยังดอกรถซุปตา
มึงหักให้ลูกได้เป็นกระได
รถถอยตำดากนะ
ด่านนะแม่
อ้าวอ้าวอ้าวเหยียบเลย เหยียบ เหยียบเลย
เชียงเชียงก็ได้ดอกโอเพราะตรงตรงๆปานนั่นก็ได้ดอกโอ
แม่จะเอารางวัลตุ๊กตาทองให้แม่ได้ทุกบทบาทเบย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เล่นบทหนึ่ง
บทหยัง
บทที่นั่งเล่นแล้วเอ่อคนที่มักที่สุดในในซีรีส์
บทแลนบ่
บ่บ่บ่เอาเรียนเอาเอาเอาจะมาเอาเงินกำนำมาให้
รอตรงพ่อพ่อตรงคือรอตรง
เออก็รอดแล้วจะรอดได้เลยเรียน
พ่อลูกพ่อพ่อค่ะ
เออลูกพ่อครับเลย
โอ้ยลูกบอลน่ะ
ลูกพ่อ
เออ
มากเลยพจมานพ่อละลูกคุณลูกพ่อค่ะ
เดี๋ยวมาเล่นจะฉากนั่นในมึงเนี่ย
จากแลนน้ำรถเหรอเมื่อยเลย
เอาน้ำกับเงินมาให้เร็ว
โอ้ยมิตรนาแม่มือนี่โอ้มือนี่มิตรนา
ๆมีของมาฝากครับ
ใส่เอามา
เข้าหาสอบ
โยกลงจบ
สอบโอ้ยว่าเอาเรื่องของหนักนะ
โยกลงเลย
มาเอาข้าวมาฝากห้ากระสอบใครอยากได้นะคะ
รอไปขึ้นเขา
เอาไปแบ่งกันกินนะคะ
เขาเขาจะมา
ไปหาผัวก่อนแป๊บนึงเด้อหาผู้บ่าวก่อน
เนี่ยเขาเป็นมามาจากซอยนี่ลูกไอ้กินตัว
อย่าปากเด้อเอา
เจ้าเห็นสิ
ว่าได้เฮ็ดหยังเหรอ
จะปากเด้อพะนะมา
เขาว่าได้เฮ็ดหยัง
แล้ว
เขาว่าได้เฮ็ดหยัง
โอ้มันว่าเขียนไว้นะ รักนะรักไปรักคนขับเหรอ
เอาแล้วเปิดรถแล้วเปิดรถแล้ว
จะปากเด้อพะเนมันบอกกับกล่องมัน
อุ้ยเห็นหนูด้วยล่ะคะ พี่เพชรรัตน์ขอบคุณมากมากๆค่ะไม่ชื่อเพชรรัตน์ชื่อเป็นนามสกุลของยาย
แม่นี่บ่น้องลุยแม่นสิบ่เนาะอ้า
ว้าบ่มีดอก ของอะไร
ค่ะชื่อนี้เลยค่ะ
ตอนหน้าเฮาเพิ่นบ่กล้าเขียนเด้
เพชรรัตน์
เอามีผู้เดียวนี่ล่ะเนาะ
แม่ก็มีคนเดียวตลอดทั้งวงอ่ะ
อ้าวแกงแม่อะอยากขี่รถถังแหมอยากขี่รถถัง
รถถังจังไดมันกางเกงในตากเต็มอยู่ทั้งนั้นน่ะ
เอาบอถ้าอยากถ้าอยากขึ้นรถถังก็จะฟัง้
โอ ยแม่ปวกเราจะเรานอนเราเฟียเรากอดเลยอ่ะ
มันมาไป
เมื่อนั้นมาไป
มันมาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว
ใจ
มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้วด่วนมาแล้ว โอ๊ยอยู่ผีเด้อใส่ได้ปะเนาะเกิบนั่น
กอดกันอ่ะ มันกอดแฟนเจ้า
มาแล้ว มาแล้วพี่น้องค่ะ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ใส่เสียเพ่บ่อยพุ่นเด้
เบิ่งกอดเอาหัวเมาอยู่
ก่อนลูกก่อนลูกก่อนลูก
เออเออเออ
ก่อนลูก
กอดลูกพ่อเป็นพ่อเขาแล้วล่ะเจ้ากระไรเป็นอย่างนั้นย้ำถ่ายคลิปก็ยังเสีย
ใช่จะเห็นแบบไหน
ใช่ไหม
เห็นไหมอีกรอบนึง
เดี๋ยวบ่เห็นโมเมนต์เดี๋ยวบ่เห็นย้อนแสงย้อนแสง
มาดังมัน ดังมันเหินเกินแหม่ ดังมันเหินเกินแล้วบัดนี้จมูกดังมันบังกล้อง
จมูกดังจมูกดังบังกล้อง
ได้ ได้ได้สิเหรอ
เออ
เธอแกล้งแม่ก่อน
ก็เลยซื้อๆเด้อ
เออ
ได้ได้
เอา
เอออ่า
ว่า
มันไพ่นั่น
ผู้ใดนั่น
แต่ไปเมืองขั้ว
เขาจะบดาเขาบ่ยาย เขากำลังยากกันอยู่เด้
ไก่ไก่ล่างว่าถาม
ต้อง
ฮะ
ล่างไปใกล้นั่น
ล้างแล้วค่ะกำลังล้างค่ะแหมก็ล้างทุกทีล่ะคุณนาย
เฮ้ยเธอ
ไก่หยาบบ่เธอ
นู่นนู่น
ใส่
ไก่น่ะบ่หยาบดอกคนน่ะหยาบ
บ่สนใจแล้วแม่ครัวกะซา
อิหยังเกาะ
ไก่บ่หยาบดอกคนน่ะหยาบ คนไหนเนาะ
ผู้ไหลดุย
พูดให้หยาบ
ผู้ใดหยาบ
ให้หยาบ
ใครหยาบ
เอาเอาไปใส่หม้อให้ดู
หือฉัน
อืม
ป้าจะเป็นพจมานมือเดียวกล่องแม่อีพออีแม่สวัสดีค่ะ
บอก
อ๋อนางเอกไหม
อัน
อาจเป็นเสียงเกียดๆวันนี้ก็เสียงหวานเนี่ย
วันนี้ กำลังสิเตรียมตัวทำอาหารนะคะล่อชายใหญ่กับชายกลางชายเล็กค่ะ
เอา
มุ้ย
ตอนนี้
ฉันก็ใส่ต่อจบ
ตอนนี้กำลังอันลือขั้วเนาะค่ะ
ตัดมาโลดโอ
หาวัตถุดิบอยู่ค่ะ
ของไผ่น่ะนะเชี่ยละหาร้อยนึงดอก
เอามีหน่วยมากินกล้วยดิบเอามาโลด
เฮ้ย นั่นคืออะไร
ของเขาค่ะ
ของใคร
ของอันคุณสมบัติที่รอจันทร์ค่ะ
เดี๋ยว อ่าอ่า
โอ้ยบ่ได้ยกบ่ได้
อ่าจะเรียนแล้ว
อ่า ค่ะ
ห้ามยก
เออ
เออ กินคนเดียว
อ่ะถ้าของคนคนนี้อ่ะอย่าไปใก้ล้เลยนะคะ
โอ
ขอร้องหนูไก่ยังไม่หมดนะลูก
แม่หนูขอเปลือกมันได้ไหม
อืม
เดี๋ยวไปทำอะไรเหรอฟาดแม่ปุ๊กลุกเหรอ
หนูขอเปลือกได้ไหม
ไม่
เป็นหยัง
เธอจะมาใส่หน้าฉัน
หูนี่เลย
เธอหมั่นไส้ฉันรู้ตัวอยู่
หูอยู่ติ หูโตอีกอยู่
ฉันไปก่อน ฉันไปก่อน
มันไส้เหรอ
ค่ะ
เอาหวกไหม
ได้
หยิกไส้ไหม
ขอ ขอตัวก่อนนะคะทำงานก่อน
ค่ะ
อ่ะรีบ
นะคะ
อุ๊ยนี่
เลยค่ะทำเลยค่ะโอ้ยขนาดยังงานกันยังไหวกล่อง
อันนี้คือเป็นการเพิ่นเพิ่นจะเฮ็ดงานได้เลยอุ๊ยมารยาทงามนะคะ
ค่ะ อ่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะไปขอดูวิธีการล้างเห็ดเห็ดละโงกก่อน
มันไม่มีเหตุสาธิตค่ะ
อ่าจับก่อนค่ะ จับเห็ด
พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดติดตาม อย่าข้ามโฆษณาเป็นกำลังใจให้หญิงปอใสด้วย คลิปนี้ชมเพื่อขำๆนะคะ ขอบคุณค่ะ